สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาให้ดูนะแบตเตอรี่ที่ทำการชาร์จอยู่นะลูกนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ผมรับ turn จากลูกค้ามานะ เป็นแบตเตอรี่ที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านะที่มีปัญหาเรื่องของไฟหายนะ แล้วก็เช็คให้ดูนะตอนนี้ก็ทำการชาร์จมาประมาณ3ชั่วโมงนะใช้เครื่อง มอนฟาร่านะ เครื่องมอนฟาร่าชาร์จนะ ตอนนี้ตั้งชาร์จอยู่ นี่ขึ้นไปโวลต์16กว่าแต่กระแสน้อยนะกระแสประมาณ3นะก็ <coughs> เติมน้ำกลั่นนะผมเอาน้ำกลั่นมาเติมด้วยนี่ น้ำกลั่นถังขาวนะ เติมให้ได้ระดับเพราะว่าระดับของน้ำเนี่ยค่อนข้างลงไปเยอะนะอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เติมนะตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยเติมคิดว่ามันคือ แบตแห้งนะแบตแห้ง 100% นะแต่ว่าผมก็แจ้งไปแล้วว่ามันไม่ใช่นะมันเป็นแบตที่มีน้ำอยู่แต่แค่เป็นฝาปิดสนิทนะ ค่ากดก็ประมาณนี้แตะเหลืองนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูทุกช่องว่าเป็นยังไง แตะเหลืองเหมือนกันนะ ในการวิเคราะห์แบตนะถ้าเกิดว่ามัน มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจหรือมีข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะทำคลิปออกมาให้ได้รับชมนะส่วนมากก็คือ จะเป็นแบตในงานหน้าร้านนี่แหละนะแล้วก็ มีคอนเทนต์บางอย่างที่อาจจะยังไม่เคยทำคลิปอะไรพวกนี้ อาการของแบตที่มันมีปัญหาในลักษณะที่แปลกนะแปลกประหลาดอย่างเช่นไฟหายหรือว่าบางทีเคาะ นะกระแทกอะไรพวกนี้แล้วไฟมันหายนะแล้วก็พอลองตีขั้วเอามือทุบหรือเอาค้อนยางเนี่ยตีขั้วเนี่ยไฟมีนะ เคยเจอนะถ้าลักษณะนี้เคยเจอ นะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดเคยเจออยู่แต่น้อยนะก็จะเป็นแบตที่อาจจะเคยแบบตกกระแทกมานะรถยนต์มีอุบัติเหตุนะ มีการกระแทกของตัวแบตเตอรี่นะไม่ว่าจะเป็นการตกหล่นหรือรถชนรถอุบัติเหตุนี้ถึงตัวแบตมันจะไม่ได้เสียหายนะในภายนอกก็จะไม่มีรอยกระแทกรอยบุบอะไรพวกนี้แต่การที่แบตเนี่ยได้รับ แรงสั่นสะเทือนหรือการสะเทือน นะแบบ Impact นะ แรงสะเทือนแบบ Impact ก็คือ การกระแทกแบบรุนแรงนะการตกหล่นการชน หรือว่าการตีนะการตีขั้วนี่ก็เป็นส่งผลทำให้สะพานไฟในเซลล์เนี่ยมันมีปัญหาเขาถึงบอกว่าถ้าขั้วมันแน่นหรือ สวมไม่ลงนะลูกค้า ก็ดีหรือช่างนะหลายๆร้านที่เคยเจอลูกน้องเนี่ย เอาค้อนนี่ตีขั้วแบตเลยโดยตรงนะ ไม่ได้นะ ห้ามทำเพราะว่ามันจะส่งผลถึงตัวโครงสร้างภายในของแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นบ่าหวีรวบเซลล์นะสะพานไฟหรือตัว แผ่นธาตุเองก็ดีนะมันจะได้รับความเสียหายพยายามอย่าตีนะอย่าใช้แรงตีในการทำงานนะ ถ้าเกิดว่าขั้วมันแน่นหรือว่ามันเอาไม่ออกอย่างเงี้ย หรือว่าเวลาสวมขั้วแบต บนรถเนี่ย แล้วมันไม่ได้เนี่ยก็พยายามฉีดน้ำยาหล่อลื่นหรือใช้เครื่องมือในการถ่างขั้ว นะใช้ไขควงแบนถ่างขั้วเนี่ยเบสิกสุดๆเลยก็คือไม่ใช่ไปตีส่งไม่ได้นะทำแบบนั้นทำให้ แบตเตอรี่เนี่ยมันพังมันเสียหายแบบไม่รู้ตัวนะนี่ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าพยายามไปกระแทกนะอย่าไปกระแทกขั้วหรือไปตีอะไรพวกนี้ พยายาม ก็ประมาณนี้ฝากไว้นะแบตลูกนี้ค่ากดก็ได้แล้วนะเดี๋ยวจะลองเช็คดูว่าหลังจากที่เรา ชาร์จนะผมไม่ได้ฟื้นฟูนะผมชาร์จเฉยๆเนี่ยชาร์จให้มันมีปฏิกิริยานะแล้วก็ เดี๋ยวจะ test โหลดดูนะถ้าอาการมัน ชัดเจนตอนดึงโหลดก็คือใช่แล้วมันก็คือเกิดจากตัวโครงสร้างภายในเนี่ยมันมีความเสียหายอย่างที่บอกไปนะ ก็คือวัดแล้วไฟมันหายอะไรเงี้ยแล้วก็มันมี ปัญหาจุดที่เราอาจจะ นึกไม่ถึงนะเอ๊ะมันเคย ใช้งานได้ทำไมแบตอยู่ดีๆมัน เกิดปัญหา บางครั้งอาจจะเกิดจากตัวแบตเตอรี่เองก็มีนะปัจจัยหลักๆก็อาจจะมีอันนี้ เดี๋ยวจะลองดึงโหลดดูนะ CCA ประมาณนี้เลย378โวลต์ 14.28 เพราะว่าเพิ่งปลดเครื่องชาร์จเนาะอ่ะเดี๋ยวลองเอาเครื่องดึงโหลดมาดึงดู อ่ะ เดี๋ยวเอาเครื่องดึงโหลดนะผมขยับกล้องนิดนึงนะ แล้วก็ เดี๋ยววัดดูอีกทีเพื่อเทียบว่าถ้าก่อนดึงหลังดึงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไหม อ่ะเดี๋ยวลองดู ตอนนี้ CCA กับโวลต์381 CCA โวลต์ 14.01 อ่ะโอห์มอยู่ 7.33 นะ381 CCA อ่ะ CCA ก็ถือว่าใช้ได้แหละแต่ว่าจะได้ไม่ได้จริงๆต้องอยู่ที่การดึงโหลดนะ ดึงโหลด ผมจะนี่ อ่ะนี่50นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดึง ลงต่อเนื่องฮะ ไม่ร่วง ไม่ร่วง ยังไม่ฟันธงนะถ้าเกิดมันไม่ร่วงเงี้ยอย่าเพิ่งตีใจว่าเอ้ยแบตได้แบตโอเค เพิ่มเป็น100ผมเพิ่มสเกลนะ แบตมันลูกเล็กก็ไม่อยากจะทำแรง <laughs> ไม่หล่นนะ นี่ อ่ะ ตามนี้ตามเดิมสเปคเดิมนะ50 สรุปไม่ร่วงไม่หล่น แต่ก็ยังไม่ไว้ใจนะผมจะทำการ ตั้งทิ้งไว้นะเดี๋ยวตั้งทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวจะวัดอีกที ตอนเช้าพรุ่งนี้ หลังจากนี้ผมจะไม่ชาร์จเพิ่มแล้วนะเดี๋ยวผมจะ 12.77 389 CCA โวลต์ 12.77 โอห์มอยู่ 7.18 ก็ดูเหมือนจะปกติแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ปล่อยให้แบตเตอรี่เนี่ยมันอุ่นตัว มันหายอุ่นตอนนี้มันก็อุ่นๆเล็กน้อยนะอุ่นๆ ไม่ถือว่าร้อนนะโอเคได้ปกติแล้วอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเทสหลังจากที่ตั้งทิ้งไว้ทั้งคืนนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ